สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไปเที่ยวกับสามีคนอื่น แถมโพสต์รูปเยาะเย้ย จุดจบ หนุ่มบุตร 2 เจอภรรยาหลวงตามถึงที่ นางสาวปูภรรยาหลวงในคลิป ยกพวกไปหานางสาวเนย หลังแอบคบหากับสามีมานานถึง 5 เดือน เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาเปิดเผยว่า อยู่กินกับนายนพดล สามีมานานกว่า 15 ปี มีลูกด้วยกัน 2 คน กำลังตั้งครรภ์อีก 1 คน หลังจับได้ว่าสามีคบหากับสาวอื่น นางสาวเนย ประมาณ 5 เดือน ทั้งคู่ลงรูปผ่านสื่อโซเชียล ว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน เมื่อทราบเรื่องพยายามเจรจาขอให้เลิกกัน แต่ฝ่ายนางสาวเนยไม่ยอม และยังท้าทายส่งภาพที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันมาเยาะเย้ยยั่วยุ จึงเข้าไปคุยที่บ้าน แต่กลับโดนต่อว่าจนเกิดความโมโห เข้าไปกระทำจนเกิดเหตุการณ์ตามคลิปที่ปรากฏ ส่วนสาเหตุที่กระทำการดังกล่าว เพราะรับไม่ได้กับการอยู่กินกัน 3 คน จึงต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองและครอบครัว ขณะที่นายนพดลฝ่ายสามีฝากถึงผู้ชายที่ยังมีนิสัยมีเล็กมีน้อย ขอให้เห็นแก่ครอบครัวและลูกให้เลิกพฤติกรรม เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบที่ตัวเองเจอ พร้อมกับขอโทษสังคม หลังจากนี้จะปรับปรุงตัวเองใหม่ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังนางสาวเนยและมารดา แต่ทั้งสองคนอยู่ในอาการเครียด เนื่องจากถูกสังคมต่อว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูล ด้านตำรวจสภ.เมืองพิจิตรจะรวบรวมพยานหลักฐาน และออกหมายเรียกผู้ต้องหา และบุคคลที่เกี่ยวข้อง เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ซึ่งการกระทำดังกล่าวเข้าข่าย ความผิดฐานบุกรุกและทำร้ายร่างกาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ